ขอเชิญเหล่านักท่องเที่ยวนะคะได้ร่วมสนุกนะคะกับการรำวงในช่วงนี้ค่ะ
And also like to invite all of you to join us to dance. And also you see that the dancer, we can say that two thousand years, you know, dancer from uh, Manmukh village.
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
งานช้าง
ฟรีครับฟรีรำวงรอบนี้เหมาแล้วนะครับผม
ไม่ต้องซื้อตั๋วนะคะ
ไม่ต้องซื้อบัตรครับ เหมาแล้วเหมาแล้วเอาลงมาร่วมสนุกนะครับมาเต้นรำวงกับช้างครับ
ลงไปโซกนางรำรำได้เลยนะคะ
You see,
โอ้ยเรามีศิลปินกันตรึมของอีสานใต้เราด้วยนะครับคุณพ่อสมานชัยก็มาใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องค่ะ โอ้
ใช่ไหมมันอยู่
ค่ะ คุณสมานชัย
หกสิบปีงานช้างสุรินทร์แดงดินถิ่นช้างใหญ่
และน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์นะคะ
หกสิบปีงานช้างสุรินทร์แดนดินถิ่นช้างใหญ่หกสิบปี
คุณแม่น้ำผึ้งนะคะ ที่สำคัญยิ่งเลยนะคะสำหรับเหล่าบรรดานางรำเรืองบรรเรนั้นนะคะเป็นนางรำรุ่น
หกสิบปีความสมัยนำลึกไทยอา สองพันห้าร้อย
รุ่นประวัติศาสตร์ตั้งแต่งานแสดงช้าง
งานสูงสุด เดิน
เมื่อประมาณ
ตามมาด้วยความ
ยี่สิบสามสิบปีนะคะ วันนี้มารำด้วยนะคะ
You also in the field, they are คุณครูสมานชัย and uh, คุณครูน้ำพึ่งเมืองสุรินทร์ They are South Isan artists. That is uh, very our descendants of Surin people.
ครับสำหรับท่านที่ลงมาร่วมรำวงกับช้างปีนี้นะครับถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับว่าปีนี้เป็นปีที่หกสิบของงานช้างจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะมาร่วมเฉลิมฉลอง หกสิบ ปีงานช้างสุรินทร์ของเรานะคะ
And also all our tourism come to join us. We are celebrate just the sixty years of Surin Elephant Round Up Festival for this year.
สวยงามมากๆเลยนะคะนักท่องเที่ยวที่นุ่งผ้าไหมสวมเสื้อเชิ้ตแล้วก็ สวมหมวกรำอยู่ด้านหน้าขอเสียงปรบมือให้กับนักท่องเที่ยวของเราด้วยค่ะ
Wow!
งามมากค่ะงามมาก
Wow, wow.
ผ้าไหมสวยมากเลยนะคะเป็นมัดหมี่สีธรรมชาติลายพญานาคนะคะสวยงามจริงๆ
ครับ ครับ สำหรับ
You see she wear your
รำวงนะครับของช้างเราเนี่ยนะครับมีชื่อเหมือนกันนะ
อ่ามีแล้วเหรอ
แนะนำแนะนำ
แนะนำแนะนำแนะนำ
ลืมลืมลืมแนะนำ
เดี๋ยวให้สาวรำวงช้าง
อ่า
แสดงตนนิดหนึ่งใช่เชิญเลยค่ะแนะนำเลยค่ะ
อ่าน้องบอกพลอยบอกพลอยไหนบอกพลอย
บอกเลยกระโปรงแดงนะคะกระโปรงแดง
นี่ด้านหน้าครับด้านหน้าเลย อ่าบอกพลอย ยะทองครับยะทอง
ย่าทองอยู่ไหนคะ อ่า
นู่น
กระโปรงสีเหลืองเลย
โอ้แสนคำโมเมถุงเงินไอด้าน้ำทิพย์น้ำค้างสุพจน์สตังทองคูณน้ำฝนรัชตะดาวเลิศลักบัวบานนำโชคแล้วก็น้องไลมอน
โอ้เยอะมากๆเลยนะคะ
โอ้ เยอะเยอะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็คงจะเหนื่อยกันแล้วฮะเหนื่อยแล้ว
Thank you very much.
เหนื่อยละเหนื่อยละ อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ นางรำนะคะแล้วก็ ช้างน้อยรำวงของเราด้วยนะคะและขอกราบ